เข้าไปเลยที่ให้ทำเข้ามาใหม่นะ แต่ตอนนี้
ครับนั่งครับ
ช่างภาพอยู่ไหนนี่
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
พันตำรวจเอกไพบูลย์ แพรศรีนวลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม ประธานในที่ประชุม ผู้บังคับบัญชา และข้าราชการตำรวจสภ.เมืองนครปฐมทุกท่านนะ ด้วยสภ.เมืองนครปฐมเนี่ยมีผู้บังคับบัญชาที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งมาดำรงตำแหน่งจำนวนหลายนาย เพื่อเป็นการแนะนำตัวและมอบนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่จึงได้มีการกำหนดให้มีการประชุมในวันนี้เวลานี้นะครับ ก็ซึ่งก็จะเข้าระเบียบวาระการประชุมนะระเบียบวาระที่1
เรื่องแรกระดมกวาดล้าง ของเราจะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับจนถึงวันที่ 20 นะครับ ก็ให้เราช่วยกันนะครับเรื่องที่สอง ปีใหม่ครับปีใหม่ ก็ให้เราเตรียมความพร้อมสำหรับการรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ การจัดการจราจรและอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินของ ประชาชนนะครับ ครับส่วนเรื่องที่สามเรื่องการฝึก ทบทวนตามที่ผบ.ตร.สั่งการมานะครับเดี๋ยว ท่านรองผู้กำกับปกับรองผู้กำกับสืบนะครับร่วมกันครับส่วนเรื่องที่สี่ก็ Smart Safety Zone นะครับ 4.0 ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ ขณะนี้เวลานี้นะครับของเรา เป็นเนี่ยด้วยความล่าช้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ขอความร่วมมือนะครับทั้งฝ่ายสืบสวนแล้วก็ฝ่ายป้องกันและปราบปราม เร่งรัดดำเนินการด้วยครับเพราะว่าเป็นข้อห่วงใยของ ผู้บัญชาการแล้วก็ผู้บังคับการ มีการเข้าที่ผมทุกวันเลยนะครับ
ตัวข้าราชการตำรวจที่ย้ายมาใหม่ แนะนำตัวข้าราชการตำรวจที่ย้ายมาใหม่ครับก็มีจำนวนทั้งหมด ถ้ารวมผู้กำกับด้วยก็10ท่าน ท่านที่1ผู้กำกับจะ แนะนำตัวก่อนเลย
ครับ ผมก็พันตำรวจไพบูลย์ แพรศรีนวลนะครับ เคยมาอยู่บ้านหลังแล้วปี 62 ถึง 63 นะครับ ทุกคนทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับแล้วบางท่านที่มาใหม่ก็ เป็นพี่น้องก็รู้จักกันทุกคนแล้วนะครับ ครับส่วนประวัตินะครับส่วนประวัติคุณพ่อครับครับเริ่มเลยครับจบ ครับ หลักสูตรที่อบรมก็ ผู้กำกับรุ่น 69 ครับ ประวัติการอบรมนะครับ ผลสำรองโรงเรียน 6 ก็รองสารวัตรแล้วก็ ใช่เรียนบอกผลสำรองใช่ไหม แล้วก็บรรจุแต่งตั้งครั้งแรกก็ที่สภ.เมืองนครปฐมนะครับปี 30 ครับผ่านครับ ครับ แล้วก็ เมื่อแต่งตั้งมาเรียบร้อยแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนระดับรองสารวัตรเมื่อปี 40 อยู่จนกระทั่งปี 47 ครับ ครับรองผู้กำกับก็สอบสวนสบ3มาที่สมุทรสงคราม แล้วก็นครชัยศรี แล้วเป็นรองกับสืบแก่งกระจานไสยโสม ก็มาเป็นผู้กำกับที่ จังหวัดกาญจนบุรีกับสืบจังหวัดกาญครับ แล้วก็มาที่สืบจังหวัดนครปฐม ปีถัดมาก็ผู้กำกับสภ.เมือง ครับอยู่ได้ปีหนึ่งก็ไปกำแพงแสน แล้วก็กลับมาที่ เมืองอีกรอบหนึ่งครับ ทุกท่านก็รู้จัก
นะครับพันตำรวจโทสามิตรชัยอินคำครับ เชิญแนะนำตัวครับ อ๋อเดี๋ยวที่ผมครับที่
กราบเรียนท่านผู้กำกับการครับ ท่านรองผู้กำกับ เพื่อนพี่น้อง ข้าราชการตำรวจสภ.เมืองทุกท่านนะครับ ผมขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับผม พันตำรวจโทสามิตร ชัยอินคำนะครับรองผู้กำกับสภ.เมืองนะครับ ย้ายมาจากรองผู้กำกับสืบสวนสภ.เมืองสมุทรสงครามนะครับก็ ขออนุญาต เล่าประวัติสั้นๆนิดนึงครับก็ พื้นเพคนเหนือนะครับคนเชียงรายนะครับก็จบจากเชียงรายมาก็ มาสอบมาทำงานกรุงเทพแล้วก็มาสอบเป็นนักเรียนพลรุ่น 48 นครปฐมนะครับ ก็ชีวิตก็วนเวียนอยู่นครปฐม พักหนึ่งแล้วก็สอบนายตำรวจได้นะครับไปอยู่อ่างทอง 5 ปีนะกลับมาย้ายมาเป็นรองสภ.กำแพงแสนนะครับแล้วก็มาขึ้นสารวัตรธุรการสระควายเผือก โยกไปเป็นสารวัตรสืบ คลองมะเดื่อนะครับก็วนอยู่สืบจังหวัดนะครับ ต้องมีเหตุการณ์ พักราชการไปนิดหนึ่งนะครับกลับมาเป็น สารวัตร ธุรการ บางเลนนะครับแล้วก็ ท่านผู้กำกับการก็ให้มาช่วยราชการสืบจังหวัดช่วงที่ ท่านผู้กำกับ อยู่ สืบจังหวัดนะครับแล้วก็เสร็จแล้วผมก็ไปขึ้น รองผู้กำกับที่ สมุทรสงครามเสร็จแล้วก็ ท่านผู้กำกับเมตตานะครับก็ ดึงมาช่วยงานที่ เมืองนครปฐมนะครับก็ งานขออนุญาตคุยนิดเดียวครับก็ประวัติก็สั้นๆมีประมาณนี้ครับก็ ส่วนมากก็ มองแล้วก็ ปี 41นะผมมาอยู่ที่นี่เป็น ลูกแถวงานปที่สภ.เมืองนครปฐมลงตำแหน่งครั้งแรกนะช่วงปี 41นะครับก็ พี่ๆน้องๆก็แทบจะรู้จักกันหมดนะสายตรวจตำบลก็ รุ่นพี่ๆสายตรวจคู่กันก็ไปเป็นหัวหน้าตำบลกันก็เยอะเป็น ร้อยเวร20กันก็เกือบจะทั้งหมดนะครับก็ ดีใจนะได้กลับมา ที่นครปฐมก็หวังว่าพี่ๆน้องๆทุกคนนะจะคงจะช่วยกันทำงานนะครับ
ครับ ท่านต่อไปนะครับพันตำรวจโทอนุสนสุขสิริสุวรรณครับ
เปิดปิดไฟได้ไหมพี่บอย เรียนท่านผู้กำกับแล้วก็ ข้าราชการตำรวจสภ.เมืองนครปฐมครับ กับผมพันตำรวจโทอนุสนสุขสิริสุวรรณตำแหน่งเดิม รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางปะมาสุพรรณบุรี เป็นคนบ้านโป่งราชบุรีครับ ชีวิตรับราชการก็ไปอยู่ภาค 6 มา 3 ปีนะครับแล้วก็มาอยู่ภาค 7 ตลอดจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็วนเวียนคิดถึง นครปฐมก็มองเมืองตลอดนะครับแต่ก็ไม่ได้มานะครับ ก็อยู่สามพรานนะครับพุทธมณฑล แล้วก็ได้มีโอกาสมารับใช้ท่านผู้กำกับไพบูลย์นะครับ แล้วก็ได้มาร่วมงานครับกับพวกเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดในส่วนของการทำงานต่อไปก็ขอบคุณครับ
ครับท่านต่อไปนะครับพันตำรวจโทพัฒน์อินทเลิงศักดิ์ครับ
กราบเรียนท่านผู้กำกับสภ.เมืองนะครับ แล้วก็ข้าราชการตำรวจสภ.เมืองนครปฐมทุกท่านนะครับ ขอแนะนำตัวครับผมพันตำรวจโทพัฒน์อินเถลิงศักดิ์นะครับ ตำแหน่งเดิมสารวัตรสอบสวนสภ.บางเลนนะครับ รอบนี้ได้รับแต่งตั้งมาที่เมืองนครปฐมนะครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ พื้นเพก็จังหวัดเชียงรายครับ บ้านเดียวกับท่านรองปอนะครับ การศึกษานะครับ ก็เตรียมทหาร 42 แล้วก็นต58 รุ่นเดียวกับ พนักงานสอบนะครับ ก็อยู่ครับ
อีกคนเนี่ยคนเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับ
นะ
บ้านเดียวกันครับ
มาเดียวกันด้วย
ไม่ได้บ้านเดียวกัน
อ๋อ
ครับ ประวัติคร่าวๆครับก็จบการศึกษาจากในร้อยก็ไปลงที่ชะอำนะครับ ก็ผมก็อยู่ชะอำยาวเลยครับ ตั้งแต่ ประมาณ 10 ปีครับ อยู่รองพอรองสืบขึ้นสารวัตรสืบที่นั่นครับ แล้วก็โยกเป็นสารวัตรสืบจังหวัดเพชรนะครับ ส่วนใหญ่อยู่เพชรบุรีเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้างานสายงานมาสายอำนวยการมาเป็นผอ.แล้วก็โยกเป็นสภ.บางเลนนะครับ แล้วก็สารวัตรสอบสวน นะครับ แล้วรอบนี้ก็คำสั่งนี้ก็ขอขึ้นนะครับ เป็น ขอสอบสวนโดยเฉพาะครับ ก็ขอมาอยู่ในนครปฐมนะครับ ก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่นะครับในสภ.เมืองนครปฐมนะครับทำงานด้วยความตั้งใจนะครับรู้หน้าที่นะครับ เรามีหน้าที่อะไรก็ทำตามหน้าที่ของเรานะครับทำให้ดีที่สุดนะครับ เวลาว่างชอบออกกำลังกายนะครับใครวิ่งก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับฝากไว้เท่านี้ครับ
อยู่นี่นะโอเค
ครับท่านต่อไปครับพันตำรวจโทเกรียงศักดิ์บัวโพครับ
เรียนท่านผู้กำกับครับท่านรองผู้กำกับทุกท่านครับ
เปิดแมสอ่ะเปิดแมสอ่ะ อยู่หน้าไหน เออ
ครับเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านครับผมพันตำรวจโทเกรียงศักดิ์บัวโพครับ ตำแหน่งเดิมสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งครับ บ้านเดิมอยู่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ จบนักเรียนพลตำรวจรุ่น 47 โรงเรียน 7 นครปฐมครับ จบครั้งแรกลงที่สภ.ท่าเรือ จังหวัดกาญจนบุรีครับสอบนายตำรวจได้รุ่นสอบสวน 48 แล้วก็มาลงที่สภ.บ้านโป่ง อยู่ยาวจนกระทั่ง มีคำสั่งนี้มาที่สภ.เมืองนครปฐมครับ เมื่อมาแล้วก็เต็มใจยินดีที่จะทำงานร่วมกันทุกคนนะครับ พร้อมปฏิบัติหน้าที่สอบสวนมาตลอดอยู่แล้วก็คงทำได้ครับขอบคุณครับ
ตำรวจโท ยานพัฒน์บัวจำรัดครับ
กราบเรียนท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมและก็ข้าราชการตำรวจสภ.เมืองนครปฐมทุกท่านครับกับผมพันตำรวจโทยานภัฒน์บัวจำรัด ตำแหน่งเดิมสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสามพรานครับคำสั่งนี้ได้รับการแต่งตั้งให้มาเป็นสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมครับ การแต่งตั้งครั้งนี้ก็สลับกับพันตำรวจตรีรัตนชัยหงสุภาพันธ์ครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก็คือพันตำรวจตรีรัตนชัยก็ช่วยสามพรานอยู่แล้ว คราวนี้อยากจะเห็นตัวจริงก็เลยไปอยู่ที่สามพราน ผมอยู่สามพรานอยู่แล้วก็เลยต้องสลับกันมาอยู่ที่เมืองครับแต่ว่าก็น่าจะต้องกลับไปช่วยราชการต่อครับเนื่องจากว่าสภ.สามพรานมีร้อยเวรเหลืออยู่4ท่านเข้าเวรวันละ2ท่านก็วันเว้นวันก็ดูแล้วไม่น่าจะเกินเดือนน่าจะร่วงแน่ ครับประวัติการรับราชการครับเป็นนักเรียนตำรวจ นักเรียนตำรวจภูธร7รุ่นที่48ครับก็หลังจากจบการศึกษาก็มาดำรงตำแหน่งครั้งแรกลูกแถว กองรักษาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจครับแล้วก็อยู่ยาวนานจนสอบเป็นนายตำรวจได้ รุ่น208ครับก็ไปดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับเสร็จแล้วก็ขอกลับมา ที่สภ.สามพรานครับแล้วก็ขอเปลี่ยนสายจากสายงานป้องกันปราบปรามมาเป็น สายงานสอบสว แล้วก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นสารวัตรสอบสวน ของสถานีตำรวจภูธรสามพรานจนถึงปัจจุบันครับก็
เนี่ย
ขอเที่ยวสามพรานให้ลงตัวก่อนครับเดี๋ยว
เหรอ
โอกาสหน้าจะมาเที่ยวสามพราน
มีคนว่าไงให้ไปป่ะ ให้ไป เป็นไอ้ผลมันรู้เรื่องนะ
ครับพันตำรวจตรีพยุงใจดีครับ
เรียนผู้กำกับ รองผู้กำกับนะครับและเพื่อนๆข้าราชการตำรวจ
เปิ ดแมสเปิดแมสเปิดแมส ยืนให้น้องๆดูด้วย เปิดแมสยืนให้ดูด้วย
ครับ และเพื่อนๆข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมทุกท่านนะครับ ผมพันตำรวจตรีพยุงใจดี ตำแหน่งสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมตำแหน่งเดิมครับนายเวรผู้บัญชาการสำนักงาน กำลังพลนะครับ เป็นคนพื้นเพจังหวัดพะเยานะครับเป็นคนเหนือ ครับ ประวัติรับราชการนะครับก็ชั้นประทวนนะครับสอบได้เป็นนักเรียนในสิบนะครับรุ่นพิเศษนะครับ ปี51ครับประจำอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเบตง ครับ จนปี555นะครับก็ปี56ครับแต่ปี56สอบได้นายตำรวจนะครับก็มาอยู่ เป็นรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรไทรสงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเช่นเดียวกับท่านผู้กำกับนะครับ แล้วก็เป็นรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรี แล้วก็ ขึ้นเป็นนายเวรผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลนะครับแล้วก็ได้ รับความเมตตาจากผู้บัญชานะครับได้มา เป็นสารวัตรสืบเมืองนครปฐมนะครับ ครับผมก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้ มีโอกาสมาร่วมงานกับ ครับสถานีตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม นะครับ ก็ทราบดีนะครับว่าตำรวจเมืองก็เป็นตำรวจที่ มีคุณภาพนะครับมีความรู้ความสามารถนะครับ สำหรับตัวผมนะครับก็จะตั้งใจนะครับทำงานนะครับผู้บังคับบัญชามอบหมายนะครับให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ปิดไมค์
ปิดไหมลุง
ครับส่วนตอนนี้ขาดอีกสองท่านนะท่านพันตำรวจโทเดชาพัฒน์แก้วแหวนที่ย้ายมาใหม่ ก็ แจ้งว่ากำลังมาและอีกท่านคือท่านพันตำรวจโทต้องชนะอารีมิตรแจ้งว่าป่วย
นี่ไงพี่วานนี่
อ๋อเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่
อ๋อ เดี๋ยวขาดท่านต่อไปครับพันตำรวจตรีรุ่งธรรมเมษยศพัฒน์ครับ
เลขาได้หมูดึงก็น่ะเดี๋ยวพันโทพันตรี
ขออนุญาตครับนำเรียนท่าน
ในนี้พิมพ์มาพันตรี
นะ
ผู้กำกับท่านรองผู้กำกับสารวัตรและเพื่อนเข้าร่วม ทุกท่านครับผมพันตำรวจตรีรุ่งธรรมเมษายศพัฒน์ครับตำแหน่งเดิม สปสภ.ดำเนินสะดวกครับตำแหน่งที่มาดำรงที่สภ.เมืองเป็นสารวัตรจราจรครับประวัติการรับราชการครับเริ่มรับแรก สัญญาบัตรครั้งแรกเป็นรองสปสภ.กำแพงแสนครับแล้วก็มาเป็นรองสปสภ.เมืองสมุทรสงครามครับตำแหน่งครั้งสุดท้ายก่อนจะขึ้นเป็นสารวัตรเป็นรองสปที่สภ.สมภารครับผมยินดีรับใช้ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ก็คนในพื้นที่หมดเลยนะกำแสนนะสามพรานรู้หน้าที่ดีไม่เป็นไรนะช่วยกันนะ เพราะว่ามันโอเค งานเยอะ เหนื่อยเลยนะ
ครับก็สรุปว่าขาดสองท่านที่แจ้งเมื่อกี้นะครับ
ครับไม่เป็นไร
ครับต่อไปเป็น
นโยบายของผมไม่มีอะไรมากนะครับเราก็ทำตามคำสั่งของ รัฐบาลแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการ และผู้บังคับการนะครับ ดูนะครับวิสัยทัศน์ของ เราเริ่มจากวิสัยทัศน์นะครับวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการภาค 7นะครับอันนี้ต้องจำนะครับเผื่อท่านถาม นะครับ ครับมีองค์ราชันมุ่งมั่นสร้างศรัทธา พัฒนาเป็นมืออาชีพบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมนำสมัย เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธานะครับ ก็ฝากเพื่อนพี่น้องนะครับ จดจำไว้ด้วยนะครับเผื่อมีการเรียกเข้าไปพบแล้วก็จะสอบถามมีการสะท้อนนะครับ ครับเพราะว่า มีมาตลอดนะครับ ค่านิยมหลักครับ ครอบ วัฒนะสุจริตโปร่งใสประชาชนเป็นศูนย์กลางบริการด้วยหัวใจครับผ่านครับ อันนี้สำหรับวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับ ครับ สั้นๆง่ายๆดูแล้วไม่ค่อยยุ่งยากนะครับ ทำงานเชิงรุกเป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชนครับ นะครับ นะเราจับกุมคนร้ายไม่ถือเป็นความชอบ เป็นแต่นับว่าผู้นั้นได้ทำครบถ้วนแก่หน้าที่เท่านั้น แต่จะถือเป็นความชอบต่อเมื่อได้ปกครองป้องกันเหตุร้ายให้ชีวิตและทรัพย์สินสมบัติของข้าแผ่นดินในท้องที่นั้น อยู่เย็นเป็นสุข พอสมควรอันนี้เป็นพระบรมราโชวาท ของ รัชกาลที่ 5นะครับที่พระราชทานมาแก่ข้าราชการตำรวจนานแล้วนะ
อาร์ตไปนำใช่ไหม
ครับอันนี้ข้อคิดหลักการทำงานปรัชญาการทำงาน หลักทำงาน4เกาะนะครับ ของท่านผู้บัญชาการนะฮะ เกาะติดพื้นที่นะครับ เกาะติดประชาชนมวลชนและชุมชน เกาะติดคนร้ายหรือเกาะติดศัตรูของประชาชน เกาะติดผู้ใต้บัญชาหรือเกาะติดลูกน้องครับ ไปดูนะครับไปดูนะครับอันนี้เยอะครับ สถานีตำรวจเป็นยุทธศาสตร์หลักในการขับเคลื่อนเป็นจุดแตกหักของตำรวจ นะครับอันนี้ไปดูครับ เดี๋ยวให้พี่น้องไปดูนะครับเพราะว่า เป็นข้อคิดที่ท่านผู้บัญชาการภาค 7เราเนี่ยนำเสนอมานะครับ อ่านครับ อันนี้เป็นของตำรวจภูธรภาค ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับ ของท่านพลตำรวจตรีชมชวินปุรัตนานนท์ นี่เป็นวิสัยทัศน์นะครับเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ที่มีมาตรฐานสากล เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา รู้หน้าที่มีวินัยใส่ใจประชาชนนี่เป็นนั่น ไม่ใช่วิสัยทัศน์นะครับเป็นอะไรนะ คำกล่าวคำขวัญอะไรบางงานนะ ครับคำนิยม ครับมาครับ แต่ตาม สำหรับของผมนะครับ แต่ละงานนะครับแต่ละงาน ทำงานป้องกันเดี๋ยวผมจะเน้นการป้องกันแข่งขันรถในทางนะครับอันนี้จะเน้นนิดนึง ป้องกันนักเรียนทะเลาะวิวาท ปราบปรามปัญหาและติดในพื้นที่ ปราบปรามผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้าง ครับส่วนงานป้องกันปราบปรามนะครับกำชับการกวดขันจับกุมแหล่งอบายมุขและบ่อนพนันในพื้นที่ กวดขันสถานบริการ ให้ปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัด ป้องกันการแข่งขันรถในทางป้องกันเหตุนักเรียนตีกัน และการไปก่อเหตุตามสถานพยาบาล ดำเนินการตามโครงการ Smart Safety Zone อย่างต่อเนื่อง การตรวจป้องกันเหตุตามธนาคารร้านทองห้างสินค้าและร้านสะดวกซื้อในพื้นที่ การฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุการฝึกยุทธวิธี กำชับในการตั้งจุดตรวจอย่ามีการเรียกรับผลประโยชน์โดยเด็ดขาด ข้อมูลสื่อสังคมออนไลน์นะครับ การตรวจป้องกันเหตุภาพ บรมฉายาลักษณ์ที่ติดตั้งในพื้นที่ กวดขันตรวจสอบสถานประกอบการต่างๆอย่างไม่มีอย่างไม่เก็บค้ามนุษย์ หาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี การจัดทำประวัติข้อมูลบุคคลพ้นโทษกลุ่มเสี่ยงการจัดเก็บ DNA ของบุคคลตามนโยบาย ให้ผู้เสียหายทราบตามระเบียบ ครับให้มีการเบิกค่าตอบแทนพยานการแจ้งสิทธิต่างๆตามกฎหมายให้ผู้เสีย งานหน่วยการ ปฏิบัติการมาแล้วครับ
สารวัตรไป
ให้ช่วยตรวจสอบการที่การทำ People Flow นะครับให้เรียบร้อยแล้วครบ ตามเป้านะครับ
เดี๋ยว People Flow เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวขอชี้แจง
ครับครับ สามัคคีเราอยู่แบบพี่แบบเพื่อนแบบน้องนะครับ เราสามัคคีน้ำใจให้แก่เพื่อนร่วมงานกัน มีคุณธรรมกตัญญูและรู้คุณนะครับในของผม มีเรื่องนี้มานะ
ตำแหน่งครับเชิญแนะนำตัวครับ
ยืนเลยปลดแมสเลยมาที่หลัง
ครับ เรียนท่านผู้กำกับครับท่านรองผู้กำกับแล้วก็สารวัตร ข้าราชการตำรวจสภ.เมืองนครปฐมทุกท่านครับผมก็ตำแหน่งเดิมรองสภ.เมืองนครปฐมนะครับผมไม่มีใครไม่รู้จักนะครับตำแหน่งใหม่ก็ รองผู้กำกับสอบสวนครับสภ.เมืองครับก็ มีบางตำบลนะยังโทรมาหาผมอยู่ นะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ แจ้งรายงานตัวที่ประชุมก็ดีเหมือนกันครับบางนายได้ทราบผมเป็นรองผู้กำกับแล้วนะยังมีมารายงานเหตุให้ทราบนะครับขอบคุณมากครับ
ต้องลองก่อนแล้ว อันนี้เดี๋ยว เอาก่อนก่อนเลยไหมเอา ตำรวจ แล้วบทที่ย้ายมาใหม่ของที่ผมไม่รู้จักอ่ะรายงานตัวก่อนเลยไหม แต่ตัวตำบลนะตำบลดีกว่าหัวหน้าตู้ดีกว่า หัวหน้าตู้รายงานตัวดีกว่าทีละคนดีกว่า เอาเริ่มไหนก่อน
ผมร้อยตำรวจโทวริศงามชมหัวหน้าสายตรวจตำบลน้ำป้องครับ
ครับผมร้อยตำรวจโทธวัชชัยเขียวขำหัวหน้าสายตรวจตำบลบ่อพับครับ
นี่นะพี่เลยโอ้
ผมร้อยตำรวจเอกไทยสุมาศาล เยาวชนครับ
เอ็มสุมา หัวหน้าพี่เป็นหัวหน้าใช่ไหม ร้อยเอ็ดแล้วเหลือกี่ปีครับพี่เนี่ย
9 เดือน
เหลือ9 เดือน ไม่พักเลย ร้อยเอ็ดก็เตรียมตัวแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ผมร้อยตำรวจโทคงยงพุทธเวชการจราจรครับ
เดี๋ยวพี่มารู้ด้วย
ผมร้อยตำรวจโทอิสระพนมหัวหน้าตำรวจตำรวจปราบครับ
ดังๆเลยบัง เอามาดิ
ดัง พูดดังๆแสดงว่าหูไม่ดีแล้ว
ครับผมร้อยตำรวจโทอิสระครับ ทำหน้าที่หัวหน้าตำรวจตำรวจปราบครับ
ต่อ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกสมชายเป็นนิ่มครับรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามครับทำที่ระเบียน20ครับ
ใคร ที่ไหนที่ไหน
ร้อยเอกวิษณุปานเจริญประกาศ
หัวหน้า
แขนคนข้างประตู รายงานด้วย
ดิฉันร้อยตำรวจโทหญิงดวงสุพรปัญญากรวิวัฒน์การงานค่ะ ดาบตำรวจหญิงดารณีคำบางและกำลังพล
ในเวทีนี่
แล้วเนาะดูต่อคนดูแล้วเหนื่อย คนนี้มันมีความอ่ะ น้องพี่
ผมร้อยตำรวจโทไพบูลย์ศรี
มากเลย
หัวหน้าสายตรวจ
มา
ผมร้อยตำรวจโทสุภาพคณะสุวงศ์หัวหน้าตำรวจคุมดูแลศาลแขวงนครปฐมครับ
ยังอยู่ที่เดิมพี่เนี่ย
ครับผม
อาจจะ
ย้ายจาก
วัดถาวร ห้วยจระเข้
ทำได้
ผมร้อยตำรวจโทธีรวัฒน์ประชาเมฆหัวหน้าตำรวจตำรวจหนองบัวครับ
คนเดิมป่ะประชาเมธ
ครับ
ผมร้อยตำรวจเอกวิทยาบุญผู้หัวหน้าตำรวจคุมดูแลศาลจังหวัดนครปฐมครับ
หัวหน้าศาลเนี่ย
ผมร้อยตำรวจเอกวิทย์ผู้จัดหัวหน้าตำรวจตำรวจครับ
ง่าย
ผมร้อยตำรวจเอกชิดชัยมั่นศรีจันทร์หัวหน้าสายตรวจบางแคครับ
อยู่ที่เดือนพี่
แล้วมันจะย้ายไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่พี่ชายอยู่กี่เดือนเนี่ย
กี่เดือนครับผม
ร้อยตำรวจโท
อยู่ปีว่า
หัวหน้าชุดชุมชนตำรวจสัมพันธ์ครับ
ไหนเนี่ยไหนควรเหรอ
ผมร้อยตำรวจเอกนำชัยเรือกหัวหน้าตู้หนองดินแดงครับ
ตรงนี้แดง
ครับผมร้อยตำรวจตรีปียพันธ์จันทุสาหัวหน้าสายตรวจบางตะกูครับ
ผมร้อยตำรวจตรีชัยพัฒน์พิชยพลหัวหน้าสายตรวจตำบลพระประโทนครับ
หมดยัง อ้าว
ครับผมร้อยตำรวจเอกวิระดินทุนหัวหน้าสายตรวจบางตะกูครับ
เดี๋ยวไหวไหมเนี่ย
ไม่ค่อยไหว
ไม่ค่อยไหว พอ
ร้อยตำรวจเอกเทพใจเย็นฝ่ายสืบสวนครับ
จะมาเดินตลาดนะ
ตลาด
ผมร้อยเวรสมงจากรวมรองสจจรครับ
นะ เสียงดังเนี่ยมันก็ไหว
ครับผมร้อยเอกกิรติระบายศรีรองสภครับ
เสียงดังความชัดก็ได้
ผมร้อยตำรวจเอกวัชรเปาอ่อนรองสภครับที่ระเวกสอบสวนครับ
นี่อยู่นานแล้วเอาอยู่นานๆแล้วกีรติเสรีก็เอา
ผมร้อยตำรวจเอกเปรมชาวตมารองสารวัตรสืบสวนครับ
เอาหมอเอกแล้วเหรอ
ไวมาก
ร้อยตำรวจเอกวิจักรวัฒน์วงศ์รองสบครับ
เอาไล่ไปเลยเอา
ร้อยตำรวจเอกสมชายเนื้อสุดการเงินครับ
ผมร้อยตำรวจตรีพระเดชนินุชรองสปหัวหน้าสายตรวจหลวงพ่อครับ
รุ่นหัวหน้านะ
ผมร้อยตำรวจโทชินรัตน์การเงินธุรการงานป้องกันปราบปรามครับ
ไหวไหมพี่การ ไหวป่ะ
ยังไหวอยู่ครับ
ผมร้อยตำรวจเอกมนพอินเรือนหัวหน้าวิทยุครับ เหลือ1 ปี 9 เดือน 13 วัน อาจจะ early กันยา 65 ครับผม
เฮ้ย ไม่อนุญาต
คุณกลับไปให้ early
อยู่ก่อนยังอยู่กับ
ผมร้อยตำรวจเอกเจริญคุ้มครองหัวหน้าตู้นาท่าครับ
ไหวป่ะพี่
ไหวครับ
ไหว
ผมดาบตำรวจขวัญใจทำสุนาหัวหน้าตู้สายตรวจวังเย็นครับ
เป็นหัวหน้าตู้แล้ว
ครับ
เอาคนไหนคนไหนคนเก่าไปไหนอ่ะ
ที่ควรย้ายมาขึ้นชมมาสอน
เอาละโอ้ เอาตัวรอด
ผมร้อยตำรวจตรีอัศนีจิมณีหัวหน้าตู้ ตำบลสากะเทียมครับ
สารเทียมสารเทียมกับลูกน้องวะ
ดาบตำรวจทองผมครับ
เราวันนั้นมีเหตุยิงขึ้นฟ้าไม่ดูเหตุไงไม่เจอ
ไปดูครับผมไปยิงอยู่สองวันเลยครับ
ไปดูเฉย
ไปยัน ร้อยเวรมาที่เกิดเหตุเลยครับ
เที่ยวแรกไปตรวจสอบไปพบ
ก็ไม่พบครับตอนแรกก็
เพราะ มันเพราะอะไร
ไม่พบเป็นผู้เสียหายครับ
ไปพบผู้เสียหาย
ครับ
ไม่พบผู้เสียหายเลยไม่พบ
พบครับ
แต่ไม่เจอ
ไม่เจอคนยิงครับ คนยิงไม่อยู่ครับ
แล้วรู้ว่ามีเหตุยิงใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้นะดูดี
เจอแต่แฟนเขามาเนี่ยภรรยาเขามาที่เกิดเหตุ
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ผมร้อยตำรวจตรีวิรุณชัยจิตเพ่งหนองเหลือมครับ
หนองเหลือง หัวหน้าตู้
ครับ
ร้อยตำรวจโทชาตรีจันทวงศ์หัวหน้าสายตรวจลำพญาครับ